ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนสมองสมบอลครับเมื่อนี้พามาตลาดนัด บ้านชาดนะครับเนาะอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับนี่ครับ เสาร์นี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่สองเดือนกรกฎาคมครับอ่ะตลาดนี้ก็เปิดกันทุกวันอาทิตย์ด้วยครับเด้อมีทั้งงัวทั้งควายครับพี่น้องอยากได้งัวอยากได้ควายก็มาเบิ่งเอานะครับตลาดนี้ควายหลายที่สุดนะครับเนาะ นี่อ่ะสิพาเบิ่งงัวก่อนนะครับเนาะนี่กำลังสิเริ่มเขานะครับเนาะ เอา นี่ครับนี่ มีทั้งอยู่ทั้งรถมีทั้งอยู่ในสนามนะครับเนาะ นี่ครับงามๆหลายมาเลือกเอาเด้อพี่น้องนี่นี่ ยังโคมนี่โคมนี่จักบาทเนาะครับแม่ลูกแดงๆนี่ นี่โคมนี่แม่นแม่ลูกบ่ครับนี่
นะครับ นั่นลูกคันมันลูก
โอ้ตัวนี้บ่
ครับ
โอ้พ่อเจ้าเนาะ
คนละเจ้าครับ
อืมให้ของของเจ้าตัวนี้มันบ่
ผมตัวนี้แหละครับแม่ลูก
ตั้นพูดเดี๋ยวลูกมันน่ะ
ลูกมันตัวแดง
โอ้จักบาทละครับห้องไว้
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้า
ครับ
แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
มีพี่น้องบัดนี้ <laughs> พ่อเบิ่งอยู่เลยเนาะแม่ก็สูงร้อยสามสิบกูโก้นี่แหละเนาะ
พอเบิ่งโย
ลูกได้จักมือจักปีจักเดือนนะครับลูกอ่ะ
ลูกมันบ่ได้พอปีดอกนั่นลูกมัน
โอ้นี่นี่เนาะลูกนี่เนาะลูกเนาะคืออยู่ทางหลังพุ่น
นั่นแหละครับตัวต้นตะไคร้นั่นแหละตัวตัวทั้งหลังลูกแม่นี่
โอ้ ตัวทางหลังลูกแม่นี่
ครับ
ลูกแม่ขาวนี่แม่ขาว
ลูกแม่ขาว
ลูกแม่ขาวจักบาทครับ
ลองไว้สามหมื่นห้า
ทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
นี่พี่น้องบาทเนี่ย
บอกว่าซื้อเอาแน่ถึกๆนั่น
ราคานี่นะครับเด้อสองคมเจ้านี่มีสองคมเนาะ
ครับมีสองคม
เบอร์เบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์สองเก้าหนึ่ง
ศูนย์สองเก้าหนึ่ง
ถือที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าเนี่ยถือที่สุดเบอร์นี้ละ
เอา อันแม่แดงนี่สองหมื่น
สองหมื่นเก้านั่นน่ะ
อันแม่ขาวนี่
นั่นน่ะลูกมันน่ะลูกมันน่ะ
โอ้นี่ลูกโคแม่นี่เนาะ
เออนั่นน่ะลูกพ่อแม่อายุสองหมื่นเก้า
เป็นลูกผูเนาะ
ลูกตัวผู้
ตัวขาวค่อยลูกแม่บ่
ลูกขาวลูกผู้กัน
ลูกผูคือกัน
ครับ
อ้าวบาทนี่ครับได้เบอร์แล้ว
บอกว่าหาเบอร์นี่แหละขายถูกที่สุดเลยในตลาด
บัดนี้ ถือที่สุดในตลาด
แมน มันมันมีคนซื้อแล้ว
เออเออเออบาทนี้สิพาไปเบิ่งทางดากเนาะ
ครับผม
นี่ครับ แม่ขาวกับแม่แดงนะครับเด้อ ครับบาทนี้มาเบิ่งประเภทยักษ์ใหญ่ครับบาทนี้ อยากได้ยักษ์ใหญ่ยักษ์แดงเด้อครับเด้อบาทนี้งัวสร้างโอ้ ตัวนี้แม่พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่เนี่ยสูงร้อยหกสิบพุ่นละครับเนี่ย ความสูงเครื่องน้ำปื้อๆครับ คอเล็บดี นม นั่นตรงเรียนอยู่น่าจะพันลูกมาหนึ่งตัวมั้งนี่ นี่เจ้าของเพิ่นนี่ครับเพิ่นห้องไว้หลายปานนี้บุ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยนะเพิ่นเนาะเท่าไหร่ครับราคา
ราคาผมเปิดไว้หกหมื่นหรอครับแต่ว่าหมอง ซื้อหมองขายกันกับรอดหกหมื่นมาหลายบาทอยู่ครับ
โอ้เปิดไปหกหมื่น
ครับผม
มองซื้อมองขายก็
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้หลอดลงมาเนาะ
รอดรอดอยู่ครับรอดอยู่
พาลูกมาจากตัวหรอครับ
พาลูกมาสองตัวหรอครับ
โอ้ได้ลูกมาสองตัวป้าด
พาลูกมา
สามคนกอดบ่หุ่มเด้อนี่ นักแปรตันมาเด้เนาะ
พูดแล้วครับกันพูดละ แปดแปดร้อย
เอามันพี่น้องพี่น้องเบิ่งอยู่เด้อครับเด้ออยากได้แม่นี่ครับใหญ่ๆนี่ รอดหกอยู่ดอกละว่าน่ะต่อได้ เบอร์เบอร์ครับเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสาม
ห้าแปดเจ็ดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ดเจ็ด เอาอยากได้แม่นี่ก็ทักมาตัว พี่น้องนี่
กันได้เข้ากันได้ครับ
บ้านศาสตร์ด้วยครับเด้อทุกวันอาทิตย์ครับ โอ้โหใหญ่ครับใหญ่เนี่ย ทองไว้หกหมื่นแต่ว่า ต่อได้ อ่าทองว่างอยู่เด้อครับเด้อมันขึ้นมันขึ้นพอดีแมันบ่ โอ้แผ่นหลังนอนได้สองคนตัวนี้ไหมแผ่นหลังเลย นอน <laughs> ผู้สาดได้เลยแผ่นหลัง ง่วจะได้ไปเมียใหญ่คักใหญ่แน่แต่พี่น้อง ลูกมากสิบ่โอ้เอา มาเสือเอารถครับนี่เบอร์ให้ไว้แล้วล่ะ คูแดง คูนวล แม่สาวแดงแดงเศร้าเจ็ดครับ ต่อได้ดิเห็นบ่
ต่อได้
นี่พี่น้อง สองหมื่นเจ็ดสูงกว่าร้อยสี่สิบแล้วเนาะ ร้อยสี่สิบกว่าอยู่หรอกครับ ฮะ
ถึงว่าร้อยสี่
เจ้าของผมว่าบ่ถึง ผมว่าถึงวะ ไล่ผมเนาะ
ถึงว่า
ถึงครับ ไล่ผมถึงร้อยสี่สิบอยู่ เอาพี่น้องนี่ราคาเศร้ากว่านี่อยากได้ก็โทรมาต่อเอา สนามบันศาสตร์ด้วยครับเด้อ
ใกล้สิได้ทับแล้ว
แดงครับเนาะมันแดงงามพี่น้องมันแดงงาม
แดงดีหมด
อืมเอามาเป็นแม่พันธุ์ อันนี้เบอร์โทรบ่ลุง
มี
เบอร์ครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
หกสี่แปดเก้า
หกสี่แปดเก้า ครับแดงจึงคืนดีดีพี่น้อง สามหมื่นเก้าครับในห้องไว้พะนะ ค่าห้อง ตัวนี้แย่ๆกันอยู่ได้อพี่น้องเด้อ รถกำลังเข่าครับรถกำลังเข่าครับนี่ บ่มีพื้นที่ยางเลย นี่ครับ ตัวนี้น่าจะแม่ลูกมั้งคือแม่ม่านบ่นี่แม่นี่ พาลูกครับ แม่ลูกบ่พ่อ
แม่น
นั่นบ่ลูกน้ำก้นบ่
เออดูน้ำก้นนั่นล่ะ
โอ้เป็นลูกผู้ โอ้ลูกหนาตัวนี้แม่
โอ้ลูกดีพวกดอกงามพวกมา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 กันพี่
แม่นผู้ใดก็ลูกกับค้ำลูกมันงามเนาะถ้าแม่นตัวต่อไปตัวแม่แท้ได้นี่เท่าไหร่ล่ะอีพอราคา
ห้าสิบเก้าไง
ห้าสิบเก้าลูกแรกเนาะอันบ่
แม่ลูกตัวสอง
ตัวสองบ่
ตัวพี่มันตัวพี่ยิ่ง
โอ้ตัวตัวพี่ตัวแม่
เขาขายแตงลูกไฟแตงสองแสนกว่ากับตัวราคาบาทพุ่นไง้
โอ ตัวลูกมันน่ะ
เขา ขายตัวแม่นี่นะมา
โอ้
เขาได้ไป ซื้อท้องให้ลูกไฟ
โอ้แม่นี่ให้ลูกงามด้วยครับเด้อบัดนี้ผู้ใดอยากได้มาเบิ่งลูกจักบาทจนบาทเนี่ยพี่น้อง ปาดให้ลูกไหม
แม่ลูกจักบาทนี่ล่ะ
แล้วเบิ่ง
เป็นไงจักบาทแม่ลูกน่ะ
ห้าสิบเก้าพนห้องไว้ไหม
ลูกเป็นตะสังเนาะ
ลูกเป็นตะสั่งแท้ <laughs> ลูกผูได้นี่เนาะ
ตัวเมีย
ตัวพีมันเป็นตัวแม่แล้วว่าน่ะ นี่นี่ห้าสิบเก้าเด้อครับเด้อ นี่นี่ <laughs> นี่ ครับครับนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พ่อได้เลยครับลูกมันนี่
ก็ว่าแม่กับลูกเริ่มกัน
บ่อนพ่อตัวนี้ไหม
เดือนได้สองเดือน
พ่อตัวนี้ไหม
บ่ได้ใบมากเขาว่าใบจักอยู่ไสดอกพุ่นน่ะ
หกแปดวะ
โอ้เขาว่าลูกหกแปด
เออเค
ก็ก็คือของคนอยู่ในเนาะเบิ่งมันหนาไหม
กาเลส
เอามันการเรียก
กาเล็ดครับกาเล็ด
กาเลสตรงหกแปดไหม
เออ กา เคเอฟเหรอครับอันเดียวกันล่ะ
ไปกับนี้หรือว่าไปมาขายเดียวไปกับนี้ยังว่าหาไปเห็นอยู่
ใบก็มีหาเบนไปนะ ผู้เฒ่ามาขายงัวนะครับเนาะ โอ้แม่นี่ให้ลูกสุดยอดเลยครับเด้อนี่
อยู่นี่ละ
หาเงินเก้ามาสิถามเบอร์มีเบอร์บ่เนาะบ่เนาะ
จังหวัดเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง นี่ครับอยากได้แม่นี่มาเอาครับนี่ มา ครับ อาดหลานเลยแม่ก็งามลูกแห้งหนาครับ อยู่ห่างหมูเถอะ หาลองห้องหาลูก
แม่นค่ะห้องหาลูก
แยกลูกกันบ่ เท่าไหร่ครับ ล่ะ ห้องไว้สามสิบห้าพันนะ สีนี่สิละครับนี่
ว่ามันทับติดแล้วเหรอเดือนกว่ามันที่ร้านไม่ลูกละ
ลูกลูกใดได้ท้องเนี่ยให้มันให้มันติดเนาะ ลูกสองให้มันติดได้อพี่น้องเด้อ สามหมื่นห้าพันครับสามหมื่นห้าพัน นี่นี่พี่น้องอืมสูงกันร้อยสี่สิบกว่าห้องหาลูกห้องหาลูกครับนี่บัดนี้ถามเบอร์ ท่านพี่น้องมาครับนมดีดีครับนี่นมดีเล็บเขาทาเนาะ เจ้าของเล่า เอาบัดนี้เบอร์เบอร์เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามศูนย์ศูนย์หก
สามศูนย์ศูนย์หก แม่นี่ทับไปแล้วเด้อครับเด้อ หนึ่งเดือน ไปรุ่นเอาไปทับไปตรวจเอานะครับเนาะ ต่อได้ครับต่อได้ นี่มาเบิ่งงัวแม่นี่ครับ ลูกงามคักใช่ไหม นี่ดิแม่มันมันบ่ ปาดพี่น้องมาเบิ่งแม่นี่บัดแหงคักบาดเนี่ยแม่สีสีดสีดลิงเหลืองห่างๆครับแต่ว่าเครื่องดำได้แม่ แม่ก็สิสูงประมาณร้อยสี่ ชนๆนี่ล่ะนี่ครับนมเหลี่ยมๆลูกกำลังเศร้าสินมอยู่ ลูกแดงคักแดงแน่เด้อพี่น้องเลยหนาลึดตึดเลยลูกเลย เบิ่งเบิ่ง <laughs> มันลูกที่สองกับที่สามบุ ลูกสอง ลูกตัวที่สองพอนะบัดนี้สิไปเบิ่งมุมพุ่นครับ นี่ครับบันทายโอ้ สุดยอด สุดยอดเลยครับเด้อ นี่ครับราคาสี่สิบหกด้วยครับเด้อพออยากได้แม่นี่ด้วยครับเนาะ มีอันอันนี้ของของเจ้าตี ตัวนี้เดี๋ยวราคาอะไรเลย
ตัวนี้ห้องไว้สามสิบสามครับ
ตัวนี้สามสิบสาม
สาวหน่อย
จักเดือนละเนี่ย
สิบเอ็ดเดือน
โอ้สิบเอ็ดเดือน นี่ครับแม่นี่แม่หนึ่งด้วยครับเด้อ สามสิบสามสิบเอ็ดเดือน โอ้งามเอาไปเลยครับ แม่ลูกครับแม่สาวอยากได้ก็โทรมาครับ เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
สองห้าสี่เก้าครับ
สองห้าสี่เก้า
ครับผมห้อยหลิวเปื่อยน้อย
ห้อยเลี้ยวไปหน่อยครับมีแต่จังๆเลยครับเลย มีแต่คักๆเลย อยู่ในรถนี่ครับเลือดลอยครับเนี่ย สายพันธุ์นี่ครับรักษาไว้เด้อครับนี่มันสิหมดนี่ พร้อมไว้นี่นี่โอ้แม่ลูกเหรอวะนี่แม่
แม่ลูกครับ
แม่ลูก
ครับ ลูกเดียวครับลูกเดียว
กำลัง งามๆนี่เนาะ
ครับ
ลูกแรกคนเลยติ
แม่นครับ
โอ้นี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวอยู่ในรถจะมีหลายเด้อครับอยู่ในรถเนี่ยอันนี้เป็นงัวไทยเลือดลอยครับบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับ
นี่เป็นตาเสืออนุรักษ์ไว้อยู่เด้อ
ครับ
ราคาหลายไปไหนครับ
ไอ้นี่สิบแปดครับ สิบแปดครับหมื่นแปด
หนึ่งหมื่นแปดพัน มีพี่น้องเป็นตาซื้อครับเด้อบัดนี้หนึ่งหมื่นแปดพัน นี่ไหม กำลังกำลังงามเนาะ
ครับกำลังครับ
เอาครับอยู่ในรถบ่ลง บาทนี้เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ด
สี่หกสามหก
สี่หกสามหกนี่ครับโทรมาเอาเด้อครับเด้อ ผูกไว้น้ำริมหลัวก็มีเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับ ทางในมันแหย่กันเนาะครับเนาะ นี่ ผูกไว้น้ำขอบหัวสนาม งัวผูงัวเถอะครับโอ้มีแต่งาม ครับพี่น้องอยากได้คุ้ยด้วยครับเด้อคุ้ยหลายหลายครับ สลามบ้านซาดนี่คุ้ยหลายก็มูที่สุด เนาะครับเนาะ ขายถึงงัวถึงคุ้ยพร้อมๆกันเลยครับ มาพอของงามครับนี่ ลูกลูกพ่อได้ครับตัวนี้
หกแปด
ลูกเค
เอฟหกแปด
เอฟ หกแปดนะครับห้อยเป็นลำปีผ่านมา ติดคงติดเครื่องเต็มสูงหลายไปเลยครับเนี่ย
มัน มันเป็น สี่สิบไปถึงนะ
เนาะ อันนี้คนถ่ายอยู่ทางโน้นด้วยครับเด้อ <laughs> เมื่อบางคนถ่ายมันไม่ มันถ่ายไหม เครื่องดำปื้อๆครับค้นหางพี่น้องค้นหางใหญ่อวบครับ
ครับในเดือนกว่าแล้ว
ท้องบ่ครับ
ในเดือนกว่าเหรอ
เดือนกว่า
เดือนก็ไปจังมือสามสี่หมื่นนี่แหละ
อืมบัดนี่พี่น้อง พูดอ่ะ สีนี่ไม่ต้องห่วงเนาะติดเครื่องเต็มเลย
แต่ว่ามันเศร้าแล้วล่ะเศร้าไล่แล้ว
แต่ว่าก็ห้อยเป็นลำปีแต่ก็ห้อยเศร้าเหลือนบ่
เศร้าแล้วมันหุ่มมันจะหุ่ม
นี่พี่น้อง เอาครับส่งงามเด้อครับขันมันเป็นลำปีคือสิแพงครับเนาะตัวนี้เนาะ
ว้ายขาย
เคหกแปด ผลบางนม นมเลี้ยวๆเด้ครับพี่น้องนมเลี้ยวๆน้ำใต้น้ำลางเงา คอแข้งขาเล็บนี่ เจ้ามาจากตัวมันนี่
มาสี่ตัว
โอ้ซุ่มไปหนีมันเถอะซุ่มงัวไทย แต่งามก็เป็นตัวนี้เนาะ
งามก็มูตัวนี้
ราคาล้านไหมครับตัวนี้
เสียวเช่าหาหาร้อยมันเสียว
โอ้
ห้องหกพันหมดละ
เออ เสียวหาหมื่น
บ่เสียวยี่สิบห้า ห้าร้อยมันเสียวอ่ะมันขายเลย
อืม ผมขายเลย
ครับ
เอาพี่น้องครับมักก็จะคอยโทรมาเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับนี่ โอ้ลงมาข้างล่างแห่งงามข้างเนาะ
โอ้ยมันจะขายได้บางหางมันแปดสามมันเลย
นี่ไง บันทายไหม หางจูดินมันตัวนี้ไหม บันทาย เอา ราคานี่เนาะบัดนี้ไปเบิ่งไปเบิ่งซุ้มนั่นเนาะ นี่ครับ
ฮู้ฮู้
โอ้ตัวนี้แดงคักแดงแน่เนาะ อันนี้แม่สาว
สาว
ก็ส่งดีเติบอยู่ ก็สิสิบ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด อืม หมื่นเจ็ด ส่งดีเติบอยู่เด้เนาะแม่นี่เนาะ
โอ้ย บางคนเป็นเหลี่ยมได้ขนาดกินใหญ่
สูงกันร้อยสามสิบปีดอกเนาะแม่นี่
งาน
นี่ร้อยสามสิบปีดอกพี่น้องนี่เพียงเพียงนี่ละ บัดนี้แม่ลูกลูกแม่ลูกผู้
ลูกผู้
ราคาครับ
สามหมื่นเอ็ด
สามหมื่นหนึ่งพันนี่ครับ
แม่ง่ายมัน
เอ้าพี่น้องราคาพ่อเบิ่งพ่อฟังละบาทเนี่ย
บ่ได้ว่าเอาหลายบ่ได้ว่าผ่านหลายคือว่า
เออ
ต่อกันแน่ได้ก็ขายเลย
อืม บ่ผ่านหลายครับบ่ผ่านหลาย
ไม่มีพลาดหลาย
คือผ่านหลายกะมันฝืนเนาะ
นั่นคือ
เอาผ่านน้อยๆนะครับตอนนิดๆน้อยๆเอาเลยนี่โอ้แม่นี่แม่สอนทางนั้นนี่แม่
นั่นแหละ
ครับเจ้านี่มาอยู่สองแม่สาวนี่ครับ แม่ลูก อันนี้ลูกใดละบุนี่
อันนี้ลูกสอง
โอ
อันทับอันนี้ก็ลูกสาม
้ ต่อตัวต่อไปลูกสาม
ครับ
เอา ครับสี่ตัวนี่ เบอร์โทรครับพี่น้องอยากได้เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์
เก้าแปดแปดสี่
เก้าแปดแปดสี่โทรมาหาห้อย
ห้อยหมาน
ห้อยมันบ้านไหนครับ
บ้านน้องกาวครับ
อืมนี่ครับนี่นี่นี่ โอ้ตัวนี้ไหมสอน
มาจากที่น้องกาว
สอนนี่ไหม <laughs> นี่ไหมตัวนี้ไหม งวดเถอะก็มีเด้อครับเด้อหลายเด้อ งามครับนี่เนาะ
เออ
โอ้มาพองวดสีงามครับบ้านนี่
งามบ่
งามงามงาม
มีกาแฟเนาะ
เป็นลูกผูเนาะ
ลูกลูกผู
ลูกพ่อได้ขึ้นหนาครับเถอะครับนี่
ต้องว่ามีบ่มีใบหรอฟังเบาถาม
โอ้บ่มีใบไห้เนาะ
หาเจ้าว่าลูกผู้ใด
แม่กับหนานุ่นๆตุ้นๆสดๆครับติดกระทบมาสีดำๆเลยสีกาแฟครับสีชาไหมพี่น้องนี่งามเลยครับงวดสีชาชานี่
อืมโอ้ยว่าอยู่เฉยเลย
นม พอดีเนาะเรียบไหม น้ำลางไหมพี่น้องอยู่อุดปูดน้ำลาง งัวหน่อยตัวนี้ไหมครับตัวแม่คือครับเนาะ ลูกใดเพิ่นครับตัวนี้
เพิ่นว่าลูกสองเนาะ
ลูกตัวที่สองหนานุ่นตุนสวนแม่เพิ่นโน้มแม่เพิ่นนมกระดำตัวนี้แม่
ครับ
ติดเครื่องมาเต็มครับนี่
โอ้บดเต็มดิ
อืมติดบนมาเต็มเลยครับแม่ อ่า ขาขนาดขากระดำไหม ไอ้เบิ้งเบิ้งพุ่นน่ะบือลึงพุ่นน่ะนมดำปื้อๆเบิ้งหันดากมาให้เบิ้ง <laughs> เครื่องดำครับ โอ้ห้องสางไงสูงน่าจะร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะแม่เนาะ
ครับ
ลูกนี่เดี๋ยวจักเดือนน้อยเนาะ สะ
มันว่าได้ห้าเดือนหกเดือนนี่กัน
สะออนตะลูกนี่แหละ ราคาหลายไปเลยครับ
ซื้อมาห้าสิบสองนี่
โอ
ซื้อน้ำเพิ่นว่างั้น
้ ซื้อน้ำเพิ่นวังหันมันเถอะ
ครับ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
ขายคันสีขายต่อเดีย
ขายต่อมีผู้ซื้ออยู่ดิ
จักแล้วค่ะมีผู้มัก
อ๋อมีก็ขาย
<laughs> มีก็ขายเนาะ
แต่ว่าตั้งใจสิซื้อไปเลี้ยงละ
เออเอาวันนี้คันพี่น้องเห็นอยู่มักเด้อครับเด้อ แม่นี่ลูกตัวต่อไปนี่สุดยอด ต้นลูกตัวแรกนี่ก็คัก ลูกลูกตัวต่อไปตัวที่สามเนาะ
ครับ
ลูกตัวที่สองโอ้เงาครับแม่นี่เงาสีงาม
อ๋อเงา
ถ้าพองแดงเข้าไปนี่เหลือซ้ำปื้อๆอีพอมาซื้อไปเลี้ยงเนาะ
ครับ
โอ้มาซื้อไปเลี้ยงคันผู้คันผู้อยากได้ต่อมืออีพอก็มาต่อเอาเด้อ
ครับครับ
ต่อเอาต่อเขางามงามงาม มีเบอร์บ่ครับ
นี่อยู่ครับ
เบอร์ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดสามเจ็ดเจ็ด
แปดสามเจ็ดเจ็ด
ครับ
นี่ครับบัตรโอ้ ว่าพอง่วงห้ามอยู่ริมหัว ลูกโอ้อ่อนซ่อนลูกครับพี่น้องนะตึบ บรรยากาศข้างถนนครับง่วงกำลังแล่นเข้ามา นี่ครับโอ้ ตัวนี้มาสวยกว่าหมู ก็บ่ซ้ำสวยเลยครับนี่ เต็มรถเลยครับคนนี้ โอ้รถคันนี้งามครับพี่น้องเขาเจ้าแต่ง พูดอะโอ้ รถงาม ครับเตรียมรถหมอกกองแล้วคันนี้ครับนี่จังมาเอาแต่ย่ำได้บุ นี่ครับนี่ รถพ่วงครับเต็มทั้งพ่วง นี่ครับบรรยากาศนี่เดินจอดรถด้วยครับเด้อนี่ จอดได้เป็นร้อยสองร้อยขั้นพุ่นละครับนี่ เดินจอดรถ ทางนี้กับสนามนี่กำลังมากก็มีอีกครับนี่ นะครับ พอกันเจ็บหนาใช่ไหมครับพูดได้อยากได้งวดได้คุ้ยครับยังแท้คุ้ยราคาถือถือครับคุ้ยถือครับ นี่ครับนี่ยุสนามบันซาดครับเปิดทุกวันอาทิตย์ครับ เอาพอกันเจ็บหนาใช่ไหมเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ